สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะทางร้าน The Grand Sock ขายส่งถุงเท้าราคาโรงงาน มานำเสนอสินค้าราคาโปรโมชั่นกันอีกแล้วนะคะ ในช่วงยุคโควิดแบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่าสินค้าทุกอย่างนะคะ ลูกค้าก็ต้องเอ่อกระมิดกระเมี้ยนในการจับจ่ายใช้สอยเนาะ แต่ว่าทางร้าน The Grand Sock ของเรานะคะ เข้าใจในสถานการณ์โควิดนะคะ ช่วงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วทางร้านของเราจะนำเสนอในส่วนของสินค้าดีราคาประหยัดนะคะ ราคาประหยัดเป็นราคาจากโรงงานโดยตรงนะคะ ทางร้าน The Grand Sock ขายส่งถุงเท้าราคาโรงงาน เรามีสินค้าเกรด เอ นะคะ ที่จะมานำเสนอลูกค้าในราคาสุดพิเศษนะคะ วันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของถุงเท้านะคะ ข้อสั้นนะคะ ความยาวประมาณปิดตาตุ่มนะคะ อันนี้ขนาด free size นะคะ ยืดได้สูงสุดถึงเท้าเบอร์ สี่สิบห้า กันเลยทีเดียวนะคะ อย่างเช่น มีลายน่ารักนะคะ ข้อยาวนะคะ ข้อยาวสำหรับลูกค้าผู้ชายใส่ทำงานนะคะ พิมพ์ลายโทนสีเข้มนะคะ รองส้นญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ปลอกแขนนะคะ ทางร้านเรามีค่อนข้างครบถ้วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงเท้าราคาพิเศษเป็นงานชั่งกิโลเหมายกกระสอบ The Grand Sock ก็จัดให้ลูกค้ากันแล้วนะคะ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของข้อสั้นโทนสีทึบนะคะ แล้วก็มีลายน่ารักปนมาด้วยนะคะ แล้วก็ข้อยาวนะคะที่เป็นในส่วนของสีทึบนะคะ ทางร้านก็มีนำเข้ามานะคะ ราคาเพียงกระสอบละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ไม่แพงกันเลยนะคะ ได้ถุงเท้าข้อยาวอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ คู่ ต้องนำไปคัดจับคู่ก่อนขายนะคะ สินค้ามีตำหนิจากโรงงาน แต่เนื้อผ้าหนานุ่มนะคะ ตำหนิอยู่ในเกณฑ์ที่ลูกค้าทั่วไปรับได้ขายในราคาถูกได้นะคะ เป็นที่ต้องการของท้องตลาดมากเลยนะคะ ตอนนี้แล้วก็ลายน่ารักข้อสั้นเน้นโทนสีเข้มแล้วก็คละลายน่ารักเข้ามานะคะ ตัวนี้กระสอบละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท จับคู่แล้วจะได้ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย คู่นะคะ หนึ่งในนี้ก็จะมีเศษมีตำหนิปนมาจากโรงงาน เพราะเป็นงานเหมานะคะ คำว่างานเหมาลูกค้าจะต้องเข้าใจตรงกันว่าต้องมีการมีตำหนิแน่นอนนะคะ มีตำหนิมากตำหนิน้อย แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ลูกค้ารับได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของถุงเท้า ที่เป็นงานเกรด เอ นะคะ เกรด เอ ทางเราก็จะมีทั้งถุงเท้าทำงานนะคะ ก็จะมาเป็นลักษณะเป็นแพ็คแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นราคาเริ่มต้นโหลที่โหลละ แปดสิบ บาทนะคะ ส่วนการจัดโปรโมชั่นนั้นทางร้านก็คือจะมีเรทให้ลูกค้าที่ซื้อเยอะซื้อจำนวน ห้าสิบ โหลขึ้นไปนะคะ ก็จะมีราคาพิเศษให้ อันนี้มี ในส่วนของสีสันให้เลือกมากมายหลากหลาย อย่างเช่นสีดำ สีเทา สีกลม สีขาวพื้นเทานะคะ แล้วก็ในส่วนของลายก็จะมีให้เลือกประมาณร้อยกว่าลายเลยนะคะ เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียว แล้วก็ในส่วนของลายน่ารักนะคะ ลายน่ารักเป็นตัวชูโรงของร้านเลย ตัวนี้น่ารักและก็เนื้อผ้านุ่มมากนะคะ ลายน่ารักมีให้เลือกละมากมายหลากหลายอยู่ในส่วนของเอ่อขายยกแพ็คนะคะ ตัวนี้ยกแพ็ค แพ็คหนึ่งบรรจุ ยี่สิบ คู่นะคะ แพ็คละ ยี่สิบ คู่ไม่ใช่แพ็คละ หนึ่งโหลนะคะ ลายน่ารักของเรา ตัวนี้จัดโปรโมชั่น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ตกคู่ละ หก บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนถุงเท้านักเรียนนะคะ นักเรียนของเรานะคะ ตัวนี้มีเริ่มต้นตั้งแต่ สามถึงห้า ขวบ เป็นแบบไม่กันลื่น นักเรียนสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็นักเรียนแบบกันลื่นทางเราก็มีให้ลูกค้าเลือกเยอะแยะมากมายเลย ราคาเริ่มต้นโหลละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ โหลละโหลละ หนึ่งร้อย บาท ลูกค้าสามารถเลือกไซส์คลาสไซส์ได้ แต่ถ้าซื้อครบ ห้าสิบ โหลนะคะ ก็จะมีราคาพิเศษลงไปอีกนะคะ ลูกค้าสนใจอันไหนก็ติดต่อกันเข้ามานะคะ สินค้าทางร้านเรามีราคาพิเศษ พิเศษจริงๆนะคะ อย่างเช่นรุ่นนี้นะคะ ทั่วๆไปเขาขายกันโหลละ แปดสิบ บาทนะคะ ทางร้านเรานะคะ จัดโปรโมชั่นลงไปอีกนะคะ ซื้อครบ ห้าสิบ โหลก็จะได้ราคาพิเศษนะคะ เหลือเพียงคู่ละ หก บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของข้อยาว ข้อยาวโทนสีเข้มนะคะ ข้อยาวโทนสีเข้มทางร้านเราก็มีให้เลือกประมาณร้อยกว่าลายเลยนะคะ ลายน่ารักแล้วก็งานกระสอบ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้า ท่านใดที่สนใจก็ทักทายกันเข้ามาในเพจ The Grand Sock ขายส่งถุงเท้าราคาโรงงานนะคะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามเส้นทางได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ห้า เก้า เก้า ศูนย์ แปด สาม สอง หน้าร้านเปิดอยู่ที่ข้างมหาวิทยาลัยรามคำแหง สอง เขตประเวศนะคะ มาทางบางนากมแปด หรือห้างเมกะบางนาก็เลี้ยวเข้ามาเลยนะคะ ทางร้านเราเปิดทำการ สิบโมงถึง สองทุ่มนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสะดวกมาที่หน้าร้านก็เชิญได้เลยนะคะ เปิดบริการทุกวัน แต่ถ้าลูกค้าท่านใดไม่สะดวกอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ทางร้าน The Grand Sock มีขนส่งนะคะ ส่งถึงที่นะคะ แต่ว่าลูกค้าต้องมีค่าจัดส่งนะคะ ในส่วนนี้รายละเอียดคุยกันในแชทได้นะคะ เพจ The Grand Sock นะคะ ขายส่งถุงเท้าราคาโรงงาน ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ